สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีทำ กรอบ ทำแบบเทปูนหุ้มมิเตอร์น้ำหน้าบ้านครับ เรื่องของเรื่องตอนนี้มิเตอร์น้ำหาย2 ครั้งแล้วครับบ้านหลังเนี้ย ทีนี้เราจะมาทำแบบ เพื่อไม่ให้ ขโมยได้
ไม่ถ้าวางเส้นได้ไหมล่ะไม่หนักถ้าตะกายเก็บ
เนี่ยครับมิเตอร์อันนี้เพิ่งมาติดใหม่เมื่อวานนี้ โดนขโมย2 รอบแล้ว นี่มิเตอร์ โดนทุบไปรอบที่2แล้วนะนี่รอบที่3นี่มาติดตั้งใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาทำแบบเทปูนตรงมิเตอร์หน้าบ้าน เพื่อกันขโมย กันหาย แกแป๊บมาตัวนึง นี่เราก็จะทำแบบ เชื่อมเหล็กเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็จะทำเอาไม้อัดตีเป็นแบบแล้วก็เทปูน ตอนนี้เราก็เชื่อมฐานเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เอาไว้นะตารางเมตร แข็งแรงดี แข็งแรงและมั่นคงดีมากเดี๋ยวทีนี้มันก็จะเหลือ ทำเสาขึ้นมาแล้วก็ตีมุมสี่มุมแล้วก็ เอาไม้อัดมายิงเข้าไป แปะเข้าไปแล้วก็เตรียมเทปูน แล้วก็เชื่อมเหล็กเรียบร้อยแล้วก็ จะไปทำไม้อัด ปิดข้างล่างปิดขอบปิดข้างให้หมด เพื่อเราจะ เทปูน อาจจะยิงแบบนี้ให้ทั่วเลย เวลาเทปูนปูนจะได้ไม่ไหลออก แบบนี้เลย เนี่ย แล้วก็ขอบนี้ด้วยยังไม่เทใส่เลยใส่ให้หมดเลย แล้วก็ทำแบบเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม จะเทปูนในทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเทปูนแล้ว นี่ก็เทปูนลงไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่ ยังไม่เต็ม จะต้องเทให้เต็มเลย งานครับสำหรับการเทปูนที่มิเตอร์กันขโมย นี่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ